ชาวบ้านกำลังสวดภาวนาให้น้ำลดระดับ
ท่าน
อยู่บนหลังคาบ้านค่ะดังเช่นในรูปค่ะ
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต
วันนั้นท่านนายกรัฐมนตรีกับ
เดี๋ยวขอขออนุญาตนะครับ ภาพนี้นี่ได้อนุญาตหรือยัง เจ้าหน้าที่
ท่านประธานครับขออนุญาตครับ ขออนุญาตประท้วงท่านประธานครับในเรื่องของการควบคุมการประชุมที่ไม่เป็นกลางครับ
เชิญครับ
ขออนุญาตครับ
เชิญครับ
ครับท่านประธานครับผมรังสิมันต์ โรมครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ ท่านประธานครับคือจริงๆผมไม่ได้อยากลุกขึ้นประท้วงนะฮะ แต่ว่าการที่ท่านประธานนะครับเบรกเขากลางตรงนี้ แล้วในการตรวจสไลด์เนี่ยเป็นอำนาจของท่านประธานอยู่แล้ว ถ้าจะมีความผิดพลาดทางเทคนิคอะไรแล้วแต่เนี่ยนะครับมันก็ควรจะไปทำหลังจากที่เขาอภิปรายไปแล้ว การที่เบรกเขากลางอากาศแบบนี้นะครับ ไม่ดีเลยครับท่านประธาน ก็อยากให้ท่านประธานใช้อำนาจด้วยความเป็นกลางนะครับมิเช่นนั้นมันก็จะมีข้อครหาว่าท่านประธานนะครับทำหน้าที่ไม่เป็นกลางและควบคุมการประชุมไม่มีประสิทธิภาพครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านโรมครับ คือเจ้าหน้าที่ได้ส่งเอกสารมาให้ผม นะครับ แล้วบอกว่ากำลังตรวจสอบอยู่เขาเพิ่งส่งมาตกลงว่ายังไงครับ ครับก็ ถ้าเกิดว่าทางเจ้าหน้าที่ได้พิจารณาเสร็จแล้วนะครับก็ยินดีนะครับเชิญเลยครับ เอาสไลด์ขึ้นต่อเลยครับ
ขอบคุณค่ะท่านประธานดิฉันคิดว่ารูปเมื่อสักครู่ที่ท่านนายกรัฐมนตรีสวมใส่เสื้อสีแดงปาร์ตี้อยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลไม่มีอะไรน่าจะเสียหายนะคะแล้วก็ไม่มีอะไรที่น่าอายค่ะเพราะการเป็นนักโทษเทวดาอยู่ชั้นสิบสี่เป็นเรื่องที่น่าอายกว่าเยอะค่ะ
ท่านประธานครับประท้วงฮะ ท่านประธานครับผมสรันทิมสุวรรณประท้วงตามข้อหกสิบเก้า
เชิญครับ
คือตั้งแต่ประเด็นเรื่องสไลด์ครับคือแน่นอนครับเป็นรูปที่ทำเนียบจริงครับแต่สิ่งที่ผู้อภิปรายกำลังบอกเนี่ยครับคือ เป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้เกิดพร้อมกันและท่านนายกเองก็ได้ไปติดตามเหตุที่เกิดขึ้นไม่ใช่ว่าท่านนายกไม่สนใจอย่างที่ผู้อภิปรายกำลังพยายามทำให้สังคมเข้าใจ ส่วนประเด็นต่อมาครับก็คือประเด็นที่ผู้อภิปรายเพิ่งอภิปรายว่าจริงๆเราอภิปรายงบประมาณเราก็อยากให้อยู่ในเรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นเลยเราเกี่ยวกับงบประมาณของปีหกสิบเจ็ด
ท่านประธานครับ
และที่สำคัญครับท่านประธาน
เดี๋ยวเดี๋ยวครับให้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 พูด
ผมจะประท้วงผู้ประท้วงบอกก่อนว่าประท้วงผู้อภิปรายผิดข้อบังคับข้อไหนครับ ไม่ใช่ลุกขึ้นมาแล้วจะพูดอะไรก็ได้ครับต้องบอกว่าผู้อภิปรายกำลังทำผิดข้อบังคับข้อไหนครับ
ผมพูดว่าข้อหกสิบเก้าครับ
ข้อหกสิบเก้า
เรื่องอะไรครับเสียดสีตรงไหนครับ ตอบไปชัดครับต้องบอกประเด็นด้วยครับ
อย่างแรกนะครับขออนุญาตก็คือประเด็นที่เอารูปขึ้นมาพร้อมกันและเสียดสีว่าท่านนายกเนี่ยไปงานสังสรรค์แทนที่จะไปดูปัญหาภาคใต้ ผมไม่อยากจะชี้แจงแทนท่านนายกแต่ว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้เกี่ยวกันไม่ใช่ว่าท่านนายกเลือกที่จะไปงานแทนที่จะไปดูแลพี่น้องภาคใต้นี่ประเด็นหนึ่งครับประเด็นที่สองก็คือเรื่องที่บอกว่าเทวดาจากที่อื่นซึ่งมันก็ไม่ได้มีเกี่ยวอะไรกับงบประมาณเลย เราก็พิจารณากันมาสองวันแล้วแล้วบรรยากาศก็ดีครับเราก็คุยกันเรื่องงบประมาณอันไหนสมควรไม่สมควร ผมก็ฟังท่านอภิปรายอยู่บางอันผมก็คล้อยตามท่าน แต่ว่าก็มีงงบ้างที่ว่าสรุปแล้วเหมือนรัฐบาลที่แล้วหรือไม่เหมือนรัฐบาลที่แล้ว แต่นอกจากนั้นครับผมก็ยังไม่ได้ติดใจเรื่องอื่นแต่อยากให้เราคุยกันเรื่องของงบประมาณไม่ใช่ไม่จำเป็นต้องมาเสียสีกันว่าสนใจไม่สนใจย้อนไปสิบปียี่สิบปีถ้าย้อนไปสักรัฐบาลที่แล้วผมยังพอเข้าใจได้เพราะเป็นงบประมาณที่มาต่อกันเปรียบเทียบกันได้ แต่อันนี้ผมว่ามันย้อนไกลไปและนอกเรื่องเกินไปครับท่านประธาน
ครับท่านชัยชนะเชิญครับ
ครับ
ประท้วงข้อไหนครับ
กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมชัยชนะเดชเดโช สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเวปัตนะครับผมขอประท้วงผู้ประท้วงเมื่อกี้ข้อบังคับหกสิบเก้าครับ ผู้ประท้วงได้กล่าวเท็จในสภาแห่งนี้ครับ
ข้อความไหน
สิ่งที่ผู้อภิปรายกำลังอภิปราย บอกว่าขณะที่ชาวบ้านสามจังหวัดชายแดนใต้เนี่ย เจอวิกฤตน้ำท่วมเนี่ย